สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี อีสานบ้านนาสตูดิโอสุขุสุคนครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาแล่นงานลองเบิ่งครับผมเป็นไรเดอร์ไลน์แมนจักมื้อหนึ่งนะครับก็สิสงสัยกันเนาะครับว่าพรานเตยหายไปไสบ่ลงคลิปบ่หยังจักเที่ยนะครับอันนี้แหละครับงานที่พรานเตยกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ครับเป็นงานเป็นไรเดอร์ครับพี่น้องครับส่งอาหารส่งแนวอยากแนวกินให้พี่ให้น้องเฮาครับชาวจังหวัดมหาสารคามเฮาเนี่ยครับทางอยู่ทางมมสนะครับมใหม่สารคามครับผมอ่ะมื้อนี้สิพาไปลองแล่นงานเบิ่งจักมื้อนะครับว่าพรานเตยมีรายได้จั่งใดหาอยู่หากินจั่งใดเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องครับก็กลับบ้านเยี่ยมยามถามข่าวท่านเฒ่าเฮาคือเก่านะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ลองสิมาเบิ่งพาเป็นไรเดอร์จักมื้อหนึ่งครับพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยครับนี่พารับงานมื้อนี้ครับพี่น้องพรานเตยแล่นมาก่อนหน้านี้ได้ร้อยกว่าบาทครับผมอ่าไปลุยกันเลยครับงานแรกเขาว่าซึ่งตอนนี้เรานอนอยู่ห้องนะครับเราได้ออเดอร์แรกนี่มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาออเดอร์กันนะครับไปเลยอาจจะพาพี่พาน้องเอาไทยในจังหวัดเด้อครับเด้ออ่าสำหรับออเดอร์เฮาครับเป็นออเดอร์เกี่ยวกับแนวอยู่แนวกินเฮานี่แหละครับพี่น้องครับเอาก็เตรียมตัวไปรับกันเลยครับก็ก่อนออกไปนะครับก็มีงานสอนเข้ามาเป็นสองออเดอร์นะครับก็ลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังไดทองออเดอร์เฮาสิโดนปานใดครับก็ไปลองเบิ่งครับง่ายๆครับผมงานนี้อ่ะพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็ลงมาแล้วครับพอได้ได้ออเดอร์สอนเฮาก็เตรียมตัวนะครับออกไปเดินเดินทางออกไปหาร้านค้านะครับเพื่อที่จะไปหารับออเดอร์เฮานะครับอ่าบ่จำเป็นต้องรู้จักทางครับพี่น้องเพราะเฮามี จี พี เอส อยู่แล้วนะครับมันพาเฮาไปได้เกือบจะทุกหม่องหมดแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับออกมาจากหนองพานเตยแล้วครับเนาะก็พาไปฮอดร้านค้านะครับไปฮอดร้านค้าก็แจ้งเลขออเดอร์นำเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิให้เฮาเบิ่งเลขออเดอร์แล้วก็เอาอาหารไปส่งให้ลูกค้าต่อไปนะครับนี่ครับพอฮอดแล้วเฮาก็เอาลูกเอามาใส่กล่องที่เฮาซื้อมานะครับกล่องอาหารที่เฮาซื้อมานะครับก็เดินทางไปส่งให้ลูกค้าในลำดับต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับพี่น้องครับลูกค้าเพิ่นจะโอนเงินให้นะครับก็เลยส่งเลขต้องส่งเลขหมายเลขบัญชีให้นะครับให้ทางลูกค้าโอนเงินให้เพื่อที่จะรับเงินนะครับเนาะเพราะว่าตัดเครดิตเฮาเฮาไปนะครับสำหรับสองออเดอร์นะครับเป็นเงินที่ได้มานะครับรายได้ที่ได้มาประมาณยี่สิบเก้าบาทนะครับจะก็จะโดนตัดรายได้ไปประมาณสิบกว่าบาทสิบบาทนี่แหละพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นงานสอนนะครับงานสอนเขาจะได้หน่อยนะครับคนเขาจะบ่มักงานสอนกันนะครับส่วนมากไรเดอร์จะบ่เอาจะบ่ใครอยากได้งานสอนกันนะครับแต่ว่าก็จำเป็นต้องเอานะครับเพื่อจะบางคนเขาเก็บอินเก็บอันนี้ครับเพื่อได้ให้ได้โบนัสพิเศษครับพี่น้องครับสำหรับการทำงานมื้อนี้ครับก็หลังจากที่จบออเดอร์สองออเดอร์ไปนะครับก็แล้วก็มีงานเข้ามาอีกเป็นงานซ้อนประมาณกี่รอบสามรอบหรือเปล่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่สองรอบได้ออเดอร์ซ้อนทั้งสองรอบนะครับวันนี้ได้ออเดอร์ซ้อนมาสี่รอบนะครับก็คือออเดอร์หนึ่งสองไม่ซ้อนสามสี่ซ้อนห้าหกซ้อนเจ็ดแปดซ้อนเก้าสิบก็ซ้อนนะครับก็คือผมได้ออเดอร์ซ้อนอ่ะสี่รอบแต่ว่าได้แค่สิบออเดอร์นะครับทั้งหมดเนี่ยครับสรุปการทำงานให้ดูเลยนะครับว่า เนี่ย ดูเปอร์เซ็นต์ของผมนะครับ เปอร์เซ็นต์การรับงานผมพลาดไปเดือนนี้เฉพาะเดือนนี้ผมพลาดไปสามงานเพราะว่า จังหวะที่ผมคุยโทรศัพท์มาแอปมันไม่แจ้งเตือน และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคุย ผมตอบแชทธรรมดาเนี่ยตอบแชท Messenger ธรรมดามันก็ ไม่ไม่แจ้งเตือนเหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่อยู่หน้าเขาเรียกหน้าอะไรหน้ารับงานตรงนี้ เนี่ยครับทั้งทั้งที่อยู่หน้าหน้าเนี้ยหน้าเริ่มงานเนี่ยที่กดเข้าไปแล้วรับงานละที่มันเป็นโล่งๆอ่ะ แล้วก็มีเครดิตมีรายได้ของเราอยู่ข้างบนนะนะประมาณนั้นนะครับ เอ่อก็สรุปการทำงานของเราวันนี้ครับก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าศูนย์ นะครับอ่านี่ผมคิดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับตกตก ตก สิบออเดอร์ก็หารสิบนะครับ ได้ บาทได้สิบหกบาทครึ่งนะครับได้สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับต่อออเดอร์ ตีกลมๆไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการวิ่ง ไลน์แมนวันนี้ ผมพักไปสองชั่วโมงเนาะจากห้าโมง ได้ออเดอร์แรกออเดอร์แรกจากห้าโมง แล้วก็จบออเดอร์สุดท้ายตอน สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ใช่ไหม ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าผมมาถึงห้องน่าจะได้ประมาณสิบนาทีแล้วก่อนหน้านั้นก็ขับรถมาจากส่งออเดอร์สุดท้ายก็น่าจะประมาณสิบนาทีเหมือนกัน ก็น่าจะราวๆนี้นะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมมันไม่คุ้มนะมันขาดทุนยับยับนะครับขาดทุนยับยับสำหรับการเติมน้ำมันในการวิ่งงานการ แล้วก็ค่ากับข้าวนะครับเขาหักวันหนึ่งนะครับไรเดอร์ทุกคนนะครับหักวันละสองร้อยนะครับหักค่ากินค่าน้ำมัน ต่อวันหนึ่งครับสองร้อยบาท เขาว่าอย่างน้อยๆต้องเหลือ วันหนึ่งนะ สามร้อยห้าสิบบาทหรือซื้อสี่ร้อยบาทขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มค่าเขาบอกเนี้ย เท่ากับเท่าเท่ากับตอนนี้ผมขาดทุนยับยับนะครับ <laughs> ถ้าถ้าดูสภาพแล้วเพราะว่าเขาวิ่งงานเขาก็วิ่งก่อนผมสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาได้ห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้าง ก็เหลือประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยบาทประมาณนี้นะครับต่อวันหนึ่ง ก็สำหรับเขาก็โอเคนะครับแต่ผมมันไม่เหลือนะครับ ถ้าวิ่งได้แบบเนี้ย ผมบอกช้ากว่าเขาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองครับเขาออก ก่อนสี่โมงครับเพราะว่าเขาจะเอาโบนัสช่วงห้าโมงถึงเที่ยงเพราะว่าตอนเช้าน่ะเขาเขาก็คุยกันเยอะนะครับบอกว่าออเดอร์เช้าไม่ค่อยมีนะครับมันน้อยนะครับมันออกไปแย่งงานกันเยอะ อันนี้คุยกับไรเดอร์ที่แบบเป็นรุ่นพี่นะครับ ที่เขาสมัครมาก่อนวิ่งมาก่อนหลายปีนะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับผมมันไม่คุ้มหรอกครับแต่สำหรับคนอื่นเขาได้งาน ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้คือ อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ยครับผมต้องเซ็นเซอร์นะเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ของผมเนี่ย มีเสื้อแจ็คเก็ต ไลน์แมนกับกล่องส่งงานผมมีแล้วนะครับผมมีครบทุกอย่างแล้วแต่ว่าทาง ไลน์แมนไม่ ทางไลน์แมนเขาไม่ติ๊กให้นะครับ ก็เขาบอกว่าต้องครบเดือนหนึ่งก่อน ในเดือนนั้นๆนี่ผมผ่านมาจะครบเดือนแล้วนะครับอีกประมาณ ไม่กี่อีกประมาณกี่วันนะพี่ ครบเดือนหนึ่ง สิบกว่าวันนะ สิบกว่าวันนะจะครบเดือนหนึ่งนะครับที่วิ่ง ไลน์แมน มาแต่ผมวิ่งวันแรกก็คือวันที่สิบ สิบแปดนะ สิบแปดนับเลยสิบแปดก็วันที่สิบแปดครับ ผมวิ่งผมวิ่งงานวันที่สิบแปดคือวันแรก สิบแปดเมษายนนะครับวันแรกวันนี้วันที่สิบเอ็ดหรือเปล่า นะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤษภาก็น่าจะประมาณ วิ่งมาเกือบเดือนแล้วเนาะ ไม่ถึงเดือนแต่เกือบเดือนแล้วแล้วก็รอดูนะครับว่าถึงพอถึงพอครบหนึ่งเดือนนะครับเขาจะติ๊กให้ไหมก็รอดูแล้วกันนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยอาจจะบ่นยาวหน่อยไม่เป็นไรเนาะก็ เพราะว่าผมจะเอาลง YouTube นะครับไม่ได้เอาลง TikTok ไม่ได้เอาลง Facebook เอาลง YouTube ไม่ดูเลยผ่านช่องนะครับอาจจะพูดเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาสตูดิโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ